อยากเพิ่มที่อยู่ใน Taobao และ หนึ่งหกแปดแปด ต้องทำยังไง ก่อนอื่นแนะนำว่าให้ลูกค้ากดเพิ่มที่อยู่ใน Taobao ก่อนนะคะสำหรับใครที่ต้องการอยากรู้วิธีสมัครสมาชิกใน Taobao และ หนึ่งหกแปดแปด สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาที่ Taobao แล้วก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเลือกมาที่ตัวเลือกนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะคะ กดเลือกอันแรกเลยค่ะ แล้วกดเลือกปุ่มสีส้มนะคะกรอกที่อยู่ตามในคลิปได้เลยค่ะ ซึ่งที่อยู่นี้นะคะ เป็นที่อยู่ของโกดังเมืองกวางโจวค่ะ ลูกค้าสามารถทักขอจากแอดมินได้เลยนะคะกรอกเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มสีส้มด้านล่างนะคะต้องการกดกลับมาแก้ไขให้กดที่ปุ่มดินสอตรงนี้ค่ะก็สามารถกดแก้ไขที่อยู่ได้เลยค่ะกรอกที่อยู่ใน
เมื่อกรอก หาก แล้ว เมื่อก
Taobao เรียบร้อยแล้วให้กดไปที่ หนึ่งหกแปดแปด และกดติ๊กเลือกในวงกลมตรงนี้นะคะ เพื่อเชื่อมกับ Taobao ค่ะ แล้วก็กดปุ่มสีส้มได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ Taobao และ หนึ่งหกแปดแปด ก็จะเชื่อมกันแล้วค่ะ ซึ่งหากต้องการเช็คว่าที่อยู่เนี่ยเชื่อมกันหรือยังนะคะ ให้มาที่สัญลักษณ์รูปคนตรงนี้ค่ะ และกดเลือกตรงนี้นะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วจะเห็นว่าข้อมูลที่อยู่ที่ได้กรอกไว้ใน Taobao เนี่ยจะถูกเชื่อมมายัง หนึ่งหกแปดแปด เรียบร้อยแล้วนะคะ